ดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาดูต้นนี้ค่ะ หงจ้วนสือแบบผลกลมนะคะ ผลกลม ลองดูซิลูกไหนแก่คุณ ฝั่งนู้นไหม ดูลูกดูใกล้ๆค่ะ ดูใกล้ๆ นี่ ดูค่ะดู
ยังไม่แก่ดี
ยังไม่แก่ดี
ยังไม่แก่เลย
แต่สีก็ได้อยู่นะเนี่ย สวยอยู่ แต่มันก็ยังไม่แก่มาก ลูกนู้นจะแก่กว่า เนี่ย
นี่แก่กว่า
เหรอ มันออกสีแล้ว
เปลือกมันขาวใช่
ลองชิมรสชาติ สดๆจากต้นเลยค่ะอันนี้ สดๆจากต้น
ยังไม่จัดก็ยังหวานอยู่นะ
เนาะ
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้เลย ขนาดยังไม่จัดนะเนี่ย ยังหวานเลย นี่ค่ะ หงจ้วนสือกลมนะคะ อันนี้ นี่ ต้นแค่นี้เอง ดูใบดูใบดูใบ ต้นเล็กๆ <laughs> อันนี้แทบจะกองกับพื้นแล้วค่ะเนี่ย อันนี้แทบจะกองกับพื้นแล้ว ตัดมานี้หน่อย นี่ แทบจะกองกับพื้นแล้วค่ะ เป็นไงคะ นี่ผิวดีมากเลยค่ะ อันนี้ สวยใช้ได้เลยค่ะ <laughs> รสชาติดี ผิวเนียน นี่ค่ะ ผิวเขาละเอียดดีนะคะ อันเนี้ย ตัวเนี้ยทำผลง่ายอยู่ หงจ้วนสือเนี่ยค่ะ ทำผลได้สบายๆเลยค่ะ ตัวนี้ โอเคเลย เม็ดน้อยด้วย นี่ค่ะ